สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแบบล้วง ปอกนะครับ สำหรับการใช้3จับหรือ4จับก็ได้ แต่ว่าอันนี้สามารถใช้3จับได้เลยนะครับ แล้วแบบของผมเนี่ยก็ จะมี การตั้งศูนย์นิดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ซื้อไปหรือว่าสั่งไปนะครับ ก็ ของถึงแล้วสามารถทักมาบอกผมได้หรือว่าโทรมาบอกผมได้นะครับ ผมจะมีทริคหรือแนวทางในการตั้งศูนย์ให้ท่านนะครับ ง่ายแล้วก็ สะดวกรวดเร็วแน่นอน การล้วงปอกบนเครื่องกลึงเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับ การล้วงปอกหมายความว่าเอาปอกข้างนอกออกเพื่อที่จะตีปอกใหม่นะครับ เราไม่ได้ทำการ ควานนะครับ เพราะว่าความละเอียด ตอนมีดลงอันนี้กับเครื่องคว้านจริงๆเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เครื่องคว้านจะมีความละเอียดที่เยอะกว่า แต่ว่าอันนี้เราสามารถประยุกต์เอามาใช้ในการตีปอกได้นะครับ ก็คือเพราะว่าการขึ้นเครื่องคว้านเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำนะครับ แต่ว่าแบบตัวนี้สามารถขึ้นได้เลย แล้วก็ ใช้เวลา1เสื้อเนี่ยเร็วมากนะครับ ถ้า ท่านตั้งศูนย์ได้ไวก็แป๊บเดียว แต่ว่าการตั้งศูนย์มันก็ไม่ได้ยากครับ มันมีทริคของมัน ผมจะมีทริคให้ก็สำหรับคนที่สั่งซื้อเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่มาขอ ดูสินค้าขอดูคลิป ผมจะไม่ส่งให้ดูนะครับ ผมจะให้เฉพาะ คนที่สั่งซื้อหรือเอาไปถึงแล้วเท่านั้นนะครับ ผมถึงจะเอาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันกลมไหม อันนี้เราตั้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ปกติเลย พอตั้งแล้วก็ปกติ อันนี้คือรอยที่เรากินเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูอีกสักทีหนึ่งละกัน นี่นะครับ ก็ทุกครั้งนะครับที่เราทำ เราจะทำการ QC ก่อนนะครับ ว่ามันสามารถเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะครับ พอจิ้ม มีรอยหนึ่งเราไม่ต้อง ผมหมุนไปนิดนึงให้มันกินผิวๆ แค่นี้นะครับ เราก็ได้อีกล็อกหนึ่งแล้วนะครับ นี่เราจะเห็น นี่นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็การใช้ด้ามมีดนะครับ ถ้าลูกค้าหาด้ามมีดตัวใหญ่ตัวอย่างนี้ หรือว่าตัวที่มันใหญ่กว่านี้ได้สำหรับเครื่องที่สามารถใส่ด้ามใหญ่ได้นะครับ มันจะทำให้การกินผิวข้างใน เท่ากันเสมอ แล้วก็ผิวสวยงามนะครับ อยู่ที่ปลายมีดของท่านด้วยนะครับ ว่าท่านเลือกตัวไหน แล้วก็ ยิ่งใหญ่ด้ามยิ่งใหญ่ท่านยิ่งสามารถลงได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะลดการสั่นสะท้าน ได้เยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาในการล้วงปอก ท่านจะปอกเดิมๆล้วงไป70 มิลท่านใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา ในการทำเยอะ ส่วน ล้วงเสร็จปาดหน้าเสื้ออะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราจะมาขึ้นล้วงอย่างนี้ มันก็ได้แต่ว่าความละเอียดมันจะสู้เครื่องควานไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะคว้านเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เครื่องควานโดยตรง มันจะละเอียดกว่า แล้วก็ดีกว่า แล้วก็โอ้โหมันดีกว่าเยอะครับ ดีกว่าการที่เราจะมาใช้เครื่องกลึงแล้วก็ล้วงนะครับเครื่องกลึงล้วงเนี่ยมันล้วงแบบ กะกะเอาได้ครับ ก็คือ มันไม่ละเอียดเท่าเครื่องควานนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ สำหรับการ ล้วงปลอกเพื่อที่จะใส่ปลอกใหม่นะครับ ไม่ใช่การ ใส่แล้วก็เอามาควานนะครับ นี่นะครับสำหรับแบบอันนี้ เราจะมี mark ให้นะครับ ว่าเราต้องใช้ยังไง แล้วก็ ดูวิธีติดตั้งศูนย์เนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งให้กับลูกค้าที่ ส่งสั่งซื้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็ของถึงเท่านั้นนะครับ ทักผมมาผมจะส่งคลิปวิดีโอให้ท่านง่ายมากนะครับ ในการใช้งานแล้วก็ มันจะทำให้ท่านไม่เสียเวลาในการทำงาน ส่งงานได้ไว แล้วก็จบงานได้เร็วขึ้นนะครับ ปอกแข็งปอกอะไรก็ได้ ท่านสามารถทำได้ทุกอย่างครับสำหรับแบบตัวนี้ ก็ยังไงถ้าสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ 087-6651205 นะครับ หรือทางเพจผมก็เข้ามาติดต่อทางข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ